ข่าวดีแชร์ได้
หนูได้ธรรม รางวัลชนะเลิศโครงการหนูได้ธรรม สุขทุกวันด้วยเบญจธรรม ห้า ประการ ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ มาร่วมแสดงความยินดีปรบมือให้กับน้องๆทีมบ้านบรบือ จากโรงเรียนบ้านบรบือ บรบือราชพดุง หนึ่งในผู้ที่เข้าประกวดโครงการภายใต้งานมหกรรมพุทธธรรม หนึ่งในผู้ที่เข้าประกวดโครงการภายใต้งานมหกรรมพุทธธรรมนำสื่อสร้างสันติสุขปีที่สอง สื่อทำดี ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศโครงการหนูได้ธรรม สุขทุกวันด้วยเบญจธรรม ห้า ประการขอบอกเลยว่าไอเดียที่น้องๆนำเสนอไม่ธรรมดาเลยจริงๆ รู้แล้วล่ะว่าทำไมถึงชนะใจกรรมการ ก็เพราะไอเดียความร่วมไม้ร่วมมือในการนำเสนอ และการแสดงของน้องๆ ท่วงทำนองดนตรีที่น่ารัก จึงทำให้คลิปวิดีโอนี้สร้างความประทับใจและเกิดรอยยิ้มได้อย่างงดงาม